สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมนิยามค่ะธรรมนิยามนะคะความเป็นจริงแห่งชีวิตในทุกด้าน โดยเฉพาะในเรื่องของทั้งทางโลกและทางธรรมธรรมนิยามเรานั้นเป็นรายการธรรมะนะคะที่เราพบปะพูดคุยกันทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ทางสถานีโทรทัศน์ RSU แล้วก็ออกซ้ำทาง Blue Sky ด้วยนะคะ วันนี้ที่ฉันมานั่งอยู่ที่วัดที่คนไทยเรารู้จักดี รู้จักทั้งเป็นวัดเก่าแก่แล้วก็รู้จักว่าโรงเรียนประถมแห่งแรกของประเทศไทยนั้นเกิดขึ้นที่นี่นั่นคือวัดมหรรณพารามอยู่ในใจกลางพระนครค่ะ เขตพระนครกรุงเทพมหานครนี่เอง วัดแห่งนี้มีหลายๆท่านถามมานะคะว่าก่อนหน้านี้ได้ยินข่าวว่า เจดีย์ในวัดนั้นได้หักลงมาแล้วก็เลยพลอยทำให้ได้รู้จักวัดในแง่มุมต่างๆมากขึ้นวันนี้ในวัดเป็นอย่างไรบ้างรายการธรรมนิยามจะพามาเยี่ยมชมนะคะสนทนาธรรมกับพระมหามงคล ขันติธโรค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพรท่านโยมครับ
ค่ะ นั่งอยู่ในพระอุโบสถ ร่มรื่นนะ
ใช่ก็
<laughs> แล้วก็ลมพัดเย็นเลย ตอนแรกโยมเข้ามา พอบอกว่าจะมาวัดในเมืองเนี่ยโยมไม่ได้นึกเลยค่ะ ว่าวัดมหรรณพารามที่อยู่กลางเมืองแบบนี้ จะมีพื้นที่กว้างขวางพอสมควรทีเดียว
เจริญพรก็คือวัดมหรรณพารามมีเนื้อที่12ไร่เศษ
นะคะ 12 ไร่เศษถือว่ากว้างเลยนะคะ
เจริญพร ก็พอสมควร
พระอาจารย์คะขอถามก่อนว่าเจดีย์ที่มีข่าวว่าได้ชำรุดและหักลงเมื่อปลายปี 2555ตอนนี้ได้บูรณะเรียบร้อยแล้วหรือยังคะ
เจริญพร ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการบูรณะเนื่องจากว่า องค์เจดีย์ที่หักที่เป็นข่าวที่ผ่านมาก็ขึ้นกับกรมศิลปากรเนื่องจากว่าเจดีย์เป็นเจดีย์ที่สร้างในสมัยรัชกาลที่
ค่ะ
3ตอนนี้ อธิบดีกรมศิลปากรก็สั่งให้ ผู้ที่เกี่ยวข้องดูแลกำลังดำเนินการอยู่เจริญพรครับ
ยังไม่ได้บูรณะจนเสร็จเรียบร้อย
ยังไม่ได้บูรณะนะ
แต่โยมมีความรู้สึกว่าหลังจากที่มีข่าวว่าเจดีย์หักลงเนี่ยทำให้วัดมหรรณพาราม เป็นที่พูดถึง
เป็นที่รู้จักหลายๆ
แล้ว ใช่ค่ะรู้จักแล้วก็ทำให้รู้จักลึกซึ้งขึ้นนะคะ
เจริญพร
อยากจะขอความรู้เพิ่มเติมสักหน่อยเถอะค่ะที่โยมนั่งอยู่นี่คือพระอุโบสถ
พระอุโบสถวัดมหรรณพาราม
ค่ะเริ่มต้นสร้างจริงๆในสมัยไหนคะ
พระอุโบสถวัดมหรรณพารามก็คือเริ่มสร้างตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่3คือกรมพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลรัชกาลที่ 3นะก็คือในส่วนของผู้ดำเนินการสร้างก็คือกรมหมื่นอุดมรัตนราศีหรือพระองค์เจ้าอนุเป็นราชโอรสในรัชกาลรัชกาลที่3เป็นผู้สร้าง
ค่ะ
ตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ในส่วนของพระพุทธรูปที่ญาติโยมเห็นอยู่ทางด้านหลังนี้นะฮะก็จะมีความงดงามอีกแบบหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ งดงามมากนะคะสร้างในสมัยรัชกาลที่3 แต่ว่าโดยตัววัดนี่สร้างเสร็จสมัยรัชกาลที
เจริญพร รัชกาลที่ 4เจริญพร
่ 4ค่ะใช้เวลาสร้างพอสมควรทีเดียว
ใช้เวลาสร้างประมาณ7 ปีด้วยกันตั้งแต่ปลายรัชกาลที่3จนถึงต้นรัชกาลที่4
ตอนที่สร้างวัดเนี่ยนะคะคู่กันกับ พระอุโบสถกับพระวิหารนี่คู่กันเลยไหมคะ
ตอนที่เริ่มสร้างวัด สร้างพระอุโบสถก่อนนะฮะตอนนี้
ค่ะ
ในวัตถุประสงค์ของ พระวิหารที่สร้างเนื่องจากว่า พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวก็คือให้คนสนิทของพระองค์ก็คือไป หาพระพุทธรูปทางภาคเหนือเพื่อที่จะมาเป็นพระประธานในพระอุโบสถแห่งนี้แต่เนื่องจากว่า
ค่ะ รัชกาลที่3 เหรอคะ
รัชกาลที่ 3
ค่ะต้องการได้พระสวยงาม
เจริญพร
ทางภาคเหนือมาประดิษฐาน
แต่เนื่องจากว่าการเดินทางที่จะนำองค์หลวงพ่อพระร่วงทองคำที่ได้ไปพบ ที่วัดโคกสิงคารามนะในยุคนั้นก็คือในการเดินทางลำบากจะต้องมาทางแพ ทางน้ำอย่างเดียวที่จะนำองค์พระพุทธรูปมาได้
จากจังหวัด
จากจังหวัดสุโขทัย
สุโขทัยเป็นพระพุทธรูปสุโขทัยเก่าแก่สุโขทัย
เป็นพระพุทธรูปสุโขทัยเก่าแก่
ล่องลงมาจากสุโขทัย
เจริญพร
ตั้งใจจะนำมาประดิษฐานที่พระอุโบสถแห่งนี้แต่ปรากฏว่ามาช้า
ที่พระอุโบสถแห่งนี้ เจริญพร
พระอุโบสถสร้างเสร็จก่อน
พระอุโบสถสร้างเสร็จก่อนจึงได้หล่อพระพุทธรูปขึ้นมาอีกองค์หนึ่งเพื่อมาเป็นพระประธานในพระอุโบสถแห่งนี้แทนหลวงพ่อพระร่วงทองคำ
แต่พระองค์ท่านก็งามมากนะคะ
เจริญพร
พระประธานในพระอุโบสถพอหลวงพ่อพระร่วงมาก็เลยสร้างพระวิหาร
เจริญพรก็ได้สร้างพระวิหารเป็นที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อพระร่วงทองคำที่อัญเชิญมาจาก
เป็นที่ประดิษฐาน
สุโขทัย
ค่ะหลวงพ่อพระล่วงทองคำทองคำแท้ยังไงคะท่าน
องค์หลวงพ่อพระร่วงทองคำเป็นพระพุทธรูปผสมโลหะทองคำ60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคุณโยมในส่วนขององค์พระ นะฮะ
60% เลย
60%
ทองคำ 60%
เจริญพร
ถือว่ามากนะคะ
ก็เยอะฮะท่านยุคในปัจจุบันนี้ก็คือใช่ฮะก็ในส่วนของมูลค่าก็คงหาค่าไม่ได้ในส่วนขององค์พระ
<laughs> มากนะคะแล้วองค์ใหญ่มากด้วย หาค่าไม่ได้
ใช่แล้วก็ในส่วนของในด้านความงามองค์พระก็จะ มีความงดงามเป็นอย่างยิ่งนะในส่วนขององค์หลวงพ่อพระร่วงทองคำ
ค่ะ แล้วก็ทำไม โดยตัวพระวิหารเองที่ประดิษฐานเนี่ยก็มีลักษณะ แปลก
เจริญพรก็คือในส่วนของวัดมหรรณพารามนั้นอย่างที่ได้กล่าวในเบื้องต้นว่าเป็นวัดที่สร้างในสมัยรัชกาลที่3ตอนนี้ในด้านของศิลปะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
พระอุโบสถก็ดีพระวิหารก็ดีก็จะต่างจากวัดอื่น เพราะว่า ถ้าวัดที่สร้างในยุค รัชกาลที่3เนี่ยจะไม่มีช่อฟ้าใบระกาแล้วก็ในส่วนของ
แบบไทยๆจะตอนนั้นจะรับจีนมาใช่ไหมคะ
แบบไทยๆใช่แล้ว จะรับจีนมาเราจะเห็นอิทธิพล ในการสร้างเนี่ยก็จะผสมผสานศิลปะจีนก็จะมีถ้วยเบญจรงค์ประดับ ด้วยกระจกสีหลากหลายสีก็จะเป็นความงดืงามอีกแบบหนึ่งที่พระองค์ทรงชอบก็มาผสมผสานกับไทยได้กลมกลืนแล้วก็ออกมางดงาม
อ ม ค่ะโดยตัวองค์พระร่วงเองเนี่ยมีจุด9จุด
เจริญพรหมายถึงความเจริญก้าวหน้า
หมายความว่าไงอะคะ จุดที่ว่าเป็นจุดอะไรคะท่าน
รอยต่อในแต่ละจุดก็จะมีหมุดเชื่อม เป็นรอยต่อที่องค์พระเพราะว่าในการนำองค์หลวงพ่อพระร่วงมาในครั้งนั้น
ค่ะ
ไม่ได้นำมาทั้งองค์แต่ว่าจะแยกเป็นชิ้น
ค่ะ
เป็นส่วนประกอบมาทั้งหมด9ส่วนด้วยกันนะเจริญพรจ้ะในแต่ละส่วนก็จะมีหมุดเชื่อมต่อขององค์พระเจริญพร
ค่ะ อ๋อแล้วก็มาเชื่อมหมุดเอาที่กรุงเทพ
แล้วก็มาเชื่อมหมุดเอาที่กรุงเทพ ใช่เพราะว่าคงจะมาทั้งองค์อย่างนี้ไม่ได้เวลาที่จะขนย้ายคงจะ ไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้ฮะ
อืม
เจริญพร
ค่ะ ได้ข่าวว่าตั้งแต่แรกเลยที่ประดิษฐานที่พระวิหารก็ไม่ได้เปิดให้ประชาชน
ในยุค
เข้าไป กราบสักการะ
เจริญพร ใช่ในยุคแรกๆก็คือใน ช่วงที่นำองค์หลวงพ่อพระร่วงมาหรือที่นำประดิษฐานไว้ที่พระวิหารช่วงแรกๆเนี่ยจะไม่ได้เปิดให้ญาติโยมได้เข้าไปสักการะเหมือนยุคปัจจุบันนี้นะครับ
กลัวจะ
เจริญพรก็คือ
<laughs> ความล้ำค่าใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่า ตอนแรกที่เอามาทางวัดเนี่ยก็ไม่ทราบว่าเป็นพระร่วงทองคำเจริญพรก็คือเพิ่งจะมาทราบประมาณ10
อ๋อไม่ทราบด้วยเหรอคะ
กว่าปีที่ผ่านมานี้เอง
10 กว่าปีที่ผ่านมา
ที่ทราบช่วงสมัยที่วัดไตรมิตร เป็นพระทองคำแล้วทางชาวบ้านละแวกแถววัดมหรรณพารามเนี่ยก็คิดว่าในยุคสมัยเดียวกันคือยุคสุโขทัยเหมือนกันก็น่าจะเป็นองค์
เป็นพระทองคำ
ในองค์น่าจะเป็นทองคำก็ให้ทางกรมศิลปากรเนี่ยได้มาพิสูจน์โดยชำแหละตรงพระอุระคือตรงอกก็
พิสูจน์
ในส่วนของกรมศิลป์ก็ประมาณว่าในส่วนขององค์พระผสมโลหะทองคำประมาณ 60% เจริญพร
ทำไมชาวจีนถึงได้ โยมทราบว่าในช่วงของการมากราบมาไหว้หลวงพ่อเสือ
เจริญพร
ศาลเจ้าพ่อเสือ
เจริญพร
ในช่วงของตรุษจีนเนี่ยก็จะนิยมมากราบหลวงพ่อพระร่วงด้วย
อ๋อใช่เพราะว่าเหมือนกับ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว เพราะว่าการที่เราได้มา ไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือแล้วก็เข้ามาที่วัดมหรรณพารามเพราะว่าศาลเจ้าพ่อเสือกับวัดมหรรณพารามจะมีการผูกพันกันตั้งแต่ ประวัติศาสตร์
อ๋อเหรอคะ
มาแล้วเจริญพรจ้ะเพราะว่าศาลเจ้าพ่อเสือก็จะผูกพันกับทางวัดมาโดยตลอดเพราะนั้นก็คือผู้ที่มาไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือก็ดีหรือมากราบหลวงพ่อพระร่วงทองคำก็ดีเนี่ยก็จะมาไหว้ทั้งสองที่เลย
แล้วทำไมต้องเป็นว่าวแล้วก็ตะกร้อด้วยคะ
อ๋อ
<laughs> โยมยังอดสงสัยไม่ได้พยายามหาข้อมูลก็รู้แต่ว่าเป็นตำนาน หาที่มาไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ก็คงจะเป็นวัดหนึ่งเดียวในประเทศไทยหรือหนึ่งเดียวในโลกเลยก็ว่าได้ที่นำว่าวและตะกร้อมาถวายที่
ถวายพระ
พระวิหารหลวงพ่อพระร่วงทองคำในส่วนของการนำตะกร้อก็ดีว่าวก็ดีมาถวายภายในพระวิหารหลวงพ่อพระร่วงทองคำนั้นก็เป็นประเพณีแล้วก็เป็นความเชื่อที่เล่าต่อๆกันมา เช่นการถวายตะกร้อ ในสมัยนั้นก็คือชาวบ้านก็จะนิยมแข่งขันตะกร้อกันชาวบ้านก็จะมาบนบานศาลกล่าวขอพรหลวงพ่อพระร่วงเมื่อไปแข่งก็ขอให้ชนะเมื่อชนะก็จะนำตะกร้อเนี่ยมาถวายหลวงพ่อพระร่วงทองคำ
อ๋อ นักตะกร้อชอบมาบน
ชาวบ้านที่
ชาวบ้าน
เจริญพรก็คือ
ที่เล่นตะกร้อ
ที่เล่นตะกร้อกัน
ก็สงสัยพวกขาตะกร้อที่สนามหลวงแล้วมั้งคะ <laughs> เพราะว่านั่นคือเวทีแข่งตะกร้อใหญ่ที่สุด
<laughs> เจริญพรก็ส่วนหนึ่ง
อาจจะเพราะใกล้ๆสนามหลวงนิยมเดาเอานะคะก่อนที่จะไปเตะตะกร้อที่สนามหลวงก็มาบนที่นี่
เจริญพร ก็มาบน <laughs> ก็อาจจะเป็นไปได้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าวก็จะนิยม
ก็ไปแข่งว่าวที่สนามหลวงอีกนั่นแหละค่ะ
สนามหลวงเช่นเดียวกัน <laughs> ใช่ไหมเพราะว่า อีกนัยยะหนึ่งก็คือ ในจดหมายรัชกาลที่4เนี่ยท่านได้บันทึกเกี่ยวกับการถวายตะกร้อและว่าว หลวงพ่อพระร่วงทองคำในด้านของธรรมะมีปริศนาธรรมซ่อนเร้นอยู่นะ
รัชกาลที่4เคย ทรงบันทึกไว้
ที่ ทรงบันทึกเอาไว้เจริญพรก็คือในส่วนของการถวายตะกร้อ
ว่ายังไงคะ
ก็หมายถึงทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความสมัครสมานกลมเกลียวเหมือนกับลูกตะกร้อที่ถักทอด้วยหวายด้วยเป็นวงกลมส่วนว่าวนั้นก็คือเป็นของสูงที่ขึ้นอยู่กลางนภาอากาศเวลาที่เราถวายชีวิตของเราก็จะได้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์สูงส่งเหมือนกับว่าวที่ขึ้นสู่กลางน้ำพาอากาศขอเจริญพร
จะเป็นว่าวปักเป้าหรือเป็นว่าว
มีสองประเภทมีทั้งว่าวปากกระเป้าว่าวจุฬา
ปักกระเป้าแล้วก็ว่าวจุฬา
เจริญพร
อะไรก็ได้
ได้ทั้งสองแบบ
แต่ถ้าชาวบ้านบอกเป็นเพราะว่าทั้งนักว่าวและนักตะกร้อเนี่ยแหละชอบมาบนก่อนที่จะไปแข่งที่สนามหลวง
ใช่ ตอนที่นักกีฬาของทีมชาติไทยก็คือสืบศักดิ์
สืบศักดิ์ผันสืบ
พันสืบก็ได้มาแก้บนที่พระวิหารหลวงพ่อพระร่วงเช่นเดียวกันแล้วก็นำตะกร้อมาถวาย
อ้าวความลับ <laughs> ความลับของสืบศักดิ์อยู่ที่นี่เองได้ถูกเปิดเผยแล้วอ๋อสืบศักดิ์มาหลายครั้งไหมคะ?